ค่ะรับบทเป็นนิลปัตค่ะก็เป็นเหมือน ลูกของท่านทูตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้วก็พบรักกับเจ้าชายเชยถันค่ะแล้วก็ตกลงกันว่าจะแต่งงานก็เลยไม่ได้แจ้งครอบครัวอะไรก่อนก็ มาที่มันตาปุระเลยกับเจ้าชายค่ะแล้วก็เสร็จก็เกิดปัญหาอะไรขึ้นครอบครัวก็เลยส่งพี่สาวมาค่ะมาช่วยรับ
บทบาทยากไหมครับริชชี่กับเรื่องนี้เตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีเวิร์กช็อปเยอะค่ะเพราะว่ามันต้องมีทั้งเรื่องแบบการไล่ลำอะไรเงี้ยค่ะที่มันต้องใช้เป็นในการฝึก ในการเป็นขั้นตอนฝึกไปเป็นว่าที่พระชายาค่ะก็มีไปเรียนรำเรียน เป็นแบบเต้นแบบอินเดียอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า แบบจริงๆครอบครัวที่บ้านเนี่ยแม่ก็แบบอยากให้เล่นมากๆเพราะว่าอยากเห็นแบบแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบอยากอยากทำอยากให้คุณแม่อยากให้หลายๆคนได้ดูแล้วก็ รู้สึกว่ามันแบบสวยงามมากๆแต่ fitting แล้วก็ก็ดีใจที่ได้มาเล่น
อืมอาถาม feedback ละครนิดนึงละคร on air ไปแล้ว feedback เราเป็นไงบ้างดีไหมครับสำหรับเรา
ก็เห็นแฟนๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ก็ชอบก็ดีใจค่ะแล้วก็คุณแม่อะไรเงี้ยก็ได้ดูแม่ก็แบบเออดีใจอยากเห็นแบบได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆในละครเพราะส่วนใหญ่เราชอบเล่นเป็นแบบ เป็นแบบมนุษย์มนุษย์มากๆเล่นเป็นคุณปูนดอยอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบไม่ได้แต่งหน้าแต่งแต่งตัวเรื่องนี้ก็แบบเต็มที่มากๆแบบทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผม
แฟนคลับริชชี่ว่าไงบ้าง
แฟนคลับก็ชอบค่ะแฟนคลับก็แบบบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นเราในลุคนี้แล้วก็แบบลุคเจ้าหญิงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบอุ้ยสวยชอบค่ะก็ก็ดีใจที่ทุกคนชอบ ก็พี่แหม่มน่ารักมากๆเก่งมากๆค่ะแล้วก็ใจดีแล้วก็แบบตลกด้วยค่ะเหมือน เบื้องหลังเขาก็จะพยายามแบบ relax ชวนคุยเล่นให้เราไม่เครียดไม่เกร็งอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะพี่เฟิร์นก็น่ารักมากค่ะตอนแรกเราก็เหมือนเกรงว่าแบบ กลัวแบบจะทำตัวยังไงเลยแต่พอเข้าฉากได้เจอพี่เขาจริงๆแบบพี่เขาใจดีมากน่ารักมากแบบเหมือนเป็นพี่สาวเราแบบจริงๆแบบเราเชื่อได้เลยว่าพี่เขา แบบคอยปกป้องดูแลเราสอนเราแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอด ค่ะน้องก้องก็น่ารักค่ะน้องก็แบบตั้งใจเป็นแบบเด็กแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ มีเวิร์กช็อปด้วยกันเยอะเพราะแรกๆเหมือนเราก็เหมือนน้องก็ยัง ใหม่แล้วก็เด็กกว่าหนูเยอะเหมือนน้องก็มีความเกรงนิดนึงแล้วก็มาเวิร์กช็อปในความแบบเป็นคู่รักอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้แบบพอเริ่มถ่ายจริงเราจะได้แบบ smooth มากๆเพราะมันไม่มีเกริ่นมาก่อนเลยมันเริ่มมาก็ต้องรักกันเลยอะไรเงี้ยก็ก็มีเวิร์กช็อปเยอะค่ะ
อืมดีใจไหมกับกระแสตอบรับกับละครเรื่องนี้กับคู่ของเราเหมือนกระแสก็ปังมากเลยนะกับคู่เราเหมือนว่าแฟนๆอยากให้มีเรื่องต่อไป
ก็ดีใจค่ะก็ ก็รู้สึกว่าตอนถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วพอตอนนี้ทุกคนชอบเราก็ดีใจหายเหนื่อย คิดว่าอาจจะมีโปรเจกต์ที่ได้ทำงานด้วยกันอยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็อนาคตก็อาจจะมีก็ ต้องรอติดตามดูค่ะแต่ตอนนี้มันยังแบบไม่ confirm ขนาดนั้นเลยอยากให้ทุกอย่างแบบ confirm แล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีข่าวดีในการแบบทำงานด้วยกันเร็วๆนี้ก็สิเน่หาส่าหรีนะคะทุกวันพุธพฤหัสค่ะสองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องวันค่ะแล้วก็ฝากติดตามชมผลงานอื่นๆของหนูด้วยนะคะที่น่าจะมีแบบแจ้งเร็วๆนี้แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลยค่ะ